โอ้ยมาเคด้วยครับผม ปลดล็อกโซ่ไปคูณมา ไหลไป เย้ มา ไหลไปอีกอุ้ยแปดร้อย สวยจัด โอ้สวยจัด โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่เกมลิงสุดหวานนั่นเองนะครับผมทุนสามร้อยนะวันนี้ก็มาดูกันว่าจะได้กำไรเท่าไหร่กันนะท่านผู้ชมนะฮะก็เริ่มที่เบ็ดห้าบาทเลยแล้วกันนะฮะ วัดดวงกันไป บึมบั่มซัมเบ้กันไป มาครับมาหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมมาครับปลดล็อกโซ่เรียบร้อยคูณมานะครับผมแล้วยังไงครับเก้าสิบสี่บาทครับผม เอาอีกครับผมก็ดูมาดิ มาดิครับผมท่านผู้ชมมาดิ หนึ่งร้อยสองบาทนะฮะ ไปก่อนเลยครับผมท่านผู้ชม ไปก่อนเลยครับผมท่านผู้ชม รู้เรื่องครับท่านผู้ชม ยี่ฮี รู้เรื่องครับท่านผู้ชม ไหลต่อครับท่านผู้ชมรู้เรื่องครับท่านผู้ชม อ่าฮะอ่าฮะสวยหรูหมูท้าครับผมท่านผู้ชมเบ็ดสิบบาทเลยแล้วกัน ยาวกันไป ยาวกันไป โอ้ยมาเคด้วยครับผม ปลดล็อกโซ่ไปคูณมา ไหลไป เย้ มา ไหลไปอีกอุ้ยแปดร้อย สวยจัด โอ้สวยจัด สวยจัดเลยนะฮะอันนี้นะครับผม very good กันเลยทีเดียวนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ โคตรโหโคตรปังโคตรอันตรายนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับผมไปลุยกันต่อ ลุยกันแบบยาวๆนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมกด auto spin ไปแล้วกันนะฮะ เรื่อยๆครับผมท่านผู้ชม เรื่อยๆครับท่านผู้ชม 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 ก็สวยหรูจัดเลยนะฮะท่านผู้ชมเลยครับผมเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะครับผมท่านผู้ชม ไหลโคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผมคนดู ก็โคตรจะปังเลยแหละนะฮะ โคตรเอา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับผมวู้ <laughs> ก็มาอีกเด ก็มาอีกเดท่านผู้ชม ก็มาอีกเด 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 ก็มาอีกเดท่านผู้ชม มาอีกเดท่านผู้ชม สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เอ้ย สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาท โอ้โห เห็นเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งนะล่าสุดนะฮะ ตัวหนังสือมันเลขเจ็ดจัด ลุย let's go let's go ตัวหนังสือ โอ้ โอ้ย อืม สิบยังมากล้วย อืม นั่นแหละ โอ้โห พันสี่ร้อยสี่สิบบาท หวานเจี๊ยบสิครับมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะผม ลุยกำไรโคตรเน้นน่ะ ทุนแค่สามร้อยบาทเองนะ โอ้โห รอบนี้คอมโบเดียวนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวเล่นต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับ วันนี้ก็กำไรจะหมื่นหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ไม่รู้แต่งหมื่นให้ผมหรือเปล่านะ ไม่ถึงไม่เป็นไร แต่วันนี้ก็คุ้มค่ามากเลยนะฮะ แต่ว่าผมดูทรงแล้วน่าจะถึงอยู่นะ น่าจะถึงอยู่นะ ก็มั่นใจ ถึงไหมนะท่านผู้ชมนะ ขออีก สองพัน กว่าบาท มาแล้วครับ วายหนึ่งตัว อืม มาดิท่านผู้ชม มาดิท่านผู้ชมนะฮะ คอมโบนี้จบก็พอเลยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม แต่ก็ไหลเรื่อยๆอยู่ท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็ พอแล้วนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปลองดูให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมสวัสดี ครับ